สวัสดีนักเรียนป .หก ทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมคือการหาหรมโดยวิธีการหารสั้นนะครับเอามาลองดูนะครับ การหารร่วมมากหรือหรมคืออะไรคือการหาจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่หารทุกตัวย้ำนะครับต้องหารทุกตัวหารทั้งหมดได้ลงตัวหาเลขมาหารทุกตัวนั่นเองนะครับดังนั้น การหาหรมโดยวิธีการหารสั้นสามารถทำได้โดยการหารสั้นทุกตัวเป็นตัว i ต้องจำได้แล้วนะนี่เจอกันครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะครับหารสั้นทุกตัวเป็นตัว i นะครับเป็นรูปตัว i นั่นเอง มาดูตัวอย่างเลยนะครับวิธีการทำก็เหมือนกันกับเมื่อวานนะครับเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับก็หารสั้นนะครับเขียนสัญลักษณ์ เขียนเครื่องหมายการหารสั้นก่อนนะครับสิบสอง สิบหกแล้วก็ยี่สิบเอานึกครับเลขอะไรที่หารทั้งสิบสองหารทั้งสิบหกและยี่สิบได้ลงตัว ถ้านึกอะไรไม่ออกครับสิบสองก็เลขคู่สิบหกก็เลขคู่ยี่สิบก็เลขคู่อะไรหารเลขคู่ได้ครับ สองแน่นอนเนี่ยง่ายๆครับอย่าไปคิดไกลๆนะครับบางคนที่ไม่ได้เก่งมากในคณิตศาสตร์ก็อย่าไปคิดเลขเยอะๆเอาเลขน้อยๆก่อนเลขสองเลขสามเลขสี่แบบเนี้ยนะครับเอาเอาสองหารครับคำว่าหารสองคือแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งสิบสองคือ หกนะครับแบ่งครึ่งสิบหก แปดใช่ไหมแบ่งครึ่งได้สิบเอานึกครับเลขอะไรอีกครับที่หารหกหารแปดหารสิบได้ลงตัว มีไหม มีนะครับเพราะหก แปด สิบเป็นเลขคู่ใช่ไหมก็สองหารได้ใช่ไหมเอาสองหารครับแบ่งครึ่งอีก ได้สามได้สี่ได้ห้าครับเอาเช็คต่อไป เลขอะไรหารสามหารสี่หารห้าได้ยกเว้นหนึ่งไม่เอานะครับมีไหม ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ ถ้าไม่มีแล้วจบอย่างจบแล้วนะครับ หารสั้นทุกตัวเป็นตัว i เนี่ยครับตีกรอบตัว i นะครับดังนั้นหรม หรมคือเอาตัว i มาคูณกันครับก็คือสองคูณสองได้ สี่นั่นเองแค่นี้แหละเสร็จแล้วหนึ่งข้อไม่ยากเนาะสั้นๆง่ายๆนะครับปัญหาคือใครที่ยังหารไม่คล่องกรุณาทบทวนการหารดีๆนะครับเพราะเดี๋ยวเรื่องถัดไปก็ใช้อีก อีกสักตัวอย่างนะครับจงหาหรมของสามสิบหก ห้าสิบสี่และเก้าสิบโดยวิธีการหารสั้นเอาทบทวนครับ ทำยังไงแล้วการหาหรมโดยการหารสั้นก็คือหารสั้นทุกตัวเป็นตัว i นะครับดังนั้นหารสั้นก่อนขั้นแรกหารสั้นครับ หนูท่องกฎยังไงก็ทำตามกฎนะลูกขั้นแรกหารสั้นก็หารสั้นครับสามสิบหก ห้าสิบสี่แล้วก็เก้าสิบ นึกสิครับเลขอะไรหารสามสิบหกหารห้าสิบสี่หารเก้าสิบลงตัว เนี่ยลองนึกดูครับเลขสองได้ไหม เลขสองได้ใช่ไหมครับเอาสองหารได้ใช่ไหมอ่าหารสองคือแบ่งครึ่งแต่บางคนเก่งกาจครับข้อนี้ไม่เอาครูหนูไม่เอาสองหนูท่องสูตรคูณเก่งมากหนูขอใช้แม่เก้าได้ไหมครูแม่เก้าได้ไหมได้นะครับก็ท่องแม่เก้าสิเก้าอะไรได้สามสิบหกล่ะ เก้าสี่ใช่ไหมครับเออเก้าอะไรได้ห้าสิบสี่ เก้าหกห้าสิบสี่เก้าอะไรได้เก้าสิบ เก้าคูณสิบใช่ไหมเก้าสิบเป็นเก้าสิบแบบนี้ได้เหมือนกัน จะมาหารสองก็ได้จะหารเก้าก็ได้นะครับ ต่อไปครับมีสี่มีหกมีสิบเลขอะไรหารสี่หารหกหารสิบได้บ้าง หารทุกตัวนะต้องหารได้ทุกตัวนะเลขอะไรครับ เลขสองใช่ไหมครับเพราะสี่หกสิบเป็นเลขคู่ใช่ไหมครับเอาสองหารก็ได้ สองได้สามได้ ห้านะครับเช็คต่อไปเลขอะไรครับยกเว้นหนึ่งไม่เอาหารสองหารสามหารห้าลงตัว ไม่มีแล้วเนาะนะครับไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็โอเคเรียบร้อยนะครับ หารสั้นเสร็จยังหารสั้นเสร็จแล้วนะครับหารสั้นทุกตัวเป็นตัว i นะครับเอาตัว i นะครับมาทำไงมาคูณกันนั่นเองดังนั้นหอรอมนะครับ คือ ก็เก้าคูณกับสองได้สิบ แปดนั่นเองเรียบร้อยเสร็จนะครับ นั้นข้อนี้มันคิดได้หลายแบบเหมือนกันนะครับบางคนบอกไม่เอาเก้าได้ไหมครู บางคนอาจจะคิดแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกแบบหนึ่ง สามสิบหก ห้าสิบสี่ เก้าสิบ บางคนบอกครูหารสองก่อนหนูไม่ได้เก่งเหมือนเพื่อน หนูเอาเลขน้อยๆหารสองได้ไหมหารได้ครับหารสองแบ่งครึ่งเอาสิบแปดใช่ไหมอันนี้ก็ยี่สิบอะไรยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็สี่สิบห้าใช่ไหมครับ อะไรอีกอ่ะ อ่าบางคนบอกเอาเลขเลขสามได้ไหมครูแม่สาม อ่าแม่สามนะครับสามอะไร สามหกสิบแปดใช่ไหมสามเก้ายี่สิบเจ็ดสามคูณสิบห้าใช่ไหมครับ อะไรอีกอ่ะแม่สามแม่สามครูแม่สาม ได้สองได้สามได้ห้านะครับเห็นไหม บรรทัดสุดท้ายเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับเห็นไหมบรรทัดสุดท้ายจะเหมือนกันนะครับแต่ระหว่างทางอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับไม่ใช่ปัญหาเพราะสุดท้ายแล้วสามคูณสามได้เก้าคูณสองก็ได้สิบแปดเหมือนกันนั่นเองนะครับดังนั้นฝากการบ้านไว้สองหน้านะหน้าที่สิบเจ็ดกับหน้าที่สิบแปดนะครับแนวการทำการบ้านก็เหมือนเดิม เหมือนที่ครูบอกไปแล้วนะครับในเรื่องที่แล้วว่าให้เว้นเอาไว้นะครับให้เว้นไว้สักนิดนึง เพื่อที่อะไรเพื่อที่ด้านหลังเราจะได้มาทำวิธีการหารกันเนี่ยเนี่ยมาทำวิธีการหารนะครับ ได้นะครับให้ทำด้านหลังตรงนี้นะนะครับเพราะด้านหน้าเราจัดการเรียบร้อยนะครับใครยังทำการบ้านด้านหน้าไม่เสร็จจัดการให้เสร็จด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ทำด้านหลังนะครับย้ำการบ้านสองหน้าหน้าที่สิบเจ็ดกับหน้าที่สิบแปดนะครับเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ